เมียลาว เขาว่าข่อยน่ะเป็นเมียลาว
แค่ความสงสารเพิ่นเนาะ
เออผู้บ่าวอะโทรมาถามสนั่นหวั่นไหวว่าข่อยนี่
กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะก็ยินดีเข้าสู่ช่องของสนุกสลาวคือเก่าอีกแล้วเนาะโดยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวนกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะก็คืออยู่ห้านของเจดาวของเพิ่นเนาะเพราะว่าตอนค่ำๆนี้ทางสนุกก็ได้มาแล้วก็แวะ เยี่ยมยามถามไทยของเพิ่นเนาะเพราะว่าทางได้ยินข่าวตอนมื้อเช้านี้ว่าทางตู้ก้อนโทรมาหาเจดาวชวนไปกินลาบซี้นงูเนาะแต่ว่าทางเจดาวนี่เพิ่นก็เปิดร้านแล้วก็ไม่มีความไม่มีความสามารถปิดร้านเนาะเพราะว่าเพิ่นได้เปิดร้านไปแล้วก็ไม่ได้มีพี่เหลือเบิ่งร้านให้เพิ่น กะ พอตู้ก้อนก็ว่าว่าอย่าออกมาหาทางเจดาวเนาะว่าอย่าเอาข้าวจี่ใหญ่ออกมาต้อนเพิ่น แต่ว่ามาบัดนี้พอตู้ก้อนติดธุระเนาะกะทาง เอื้อยดาวเพิ่นก็คือสิผิด คำสัญญากับพ่อตู้ก้อนเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เป็นอะไรก็จะพาพ่อแม่พี่น้องหรือว่าพี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านก็เข้าไปโอบไปลมไปสอบถามเพิ่มเติมเนาะว่าเจดาวเพิ่นจะตอบแบบเหลอเนาะเพราะว่าพอตู้ก้อนนี่เพิ่นก็บอกว่าติดธุระหรือว่า ขาที่แบบว่าทางนาเพิ่นน้ำห้วยน้ำห้องเต็มเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องก็เข้าไปโอบไปลมไปสอบถามทางเจดาวเพิ่นตอนนี้ก็ตอนเป็นเวลาค่ำๆเนาะทางสนุกก็ได้มาแวะมาถามข่าวเนาะมา นั่งลิ้นหั่นแหละก็คือแบบว่ามื้ออื่นตู้ก้อนเดี๋ยวออกมากินข้าวนมกับเจดาวเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเนาะโดยถ้าสนุกว่าผิดพลาดประการเลยก็ขอโทษขออภัยกับ พี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะบ่ว่าจะเป็นทาง เอฟ ซี เก่าหรือว่า เอฟ ซี ใหม่เนาะก็ทางสนุกก็ขอโทษขออภัยเนาะก็ อย่าดราม่ากันเด้อเนาะ ทางสนุกก็ได้มาถ่ายทำ เอฟ ซี ใหม่ๆให้พ่อแม่พี่น้องได้รับได้ชมไปพร้อมๆกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยกับป้าเพื่อมาเป็นการซักษาเสียเวลาก็เดินทางเข้าไปหาทางเจดาวเพิ่นเลยเนาะ
เนาะ
ตอนเที่ยงที่ไอ้ เข้ามาให้บัดมิตรมินกินชะม้อยปานพวกเย็นน้องตม
แม่น
เนาะทิศ
ข้าวจีสามสี่ก้อนผมบอกผมง่าย
เหี่ยวแห้งหมดแล้วปานนี้
ก้อนทั้งใหญ่ทั้งยาว
เออ
แห้งหมดแล้วขอเปาจีน่ะบ่เป็นกินแล้วล่ะ
หรือว่าเพิ่นไม่ได้หนมไปเสิร์ฟบ่เนาะจะมีกล้าออกมา
บ่หนาเราว่ามีอยู่เนาะ
บ่แม่นดอก
อืม
ผู้ถ่ายกินรถ
บ่มากมากอยู่พี่ก็มี
คอยทางคอยจนคด
บ่ซีเรียสเด้อ เอฟ ซี บ่ว่ากันบ่มาก็บ่ว่ากัน แต่ก็มีผู้มาหาอยู่บ่อึด
อืมโทรมากับบึนเนาะ
แม่น
แล้วตัวไปหันไปนี้
เราบ่ได้โทรมาเลยนะ
เราโทรไปอยู่แล้วก็ตัว โทรไปหาเฮามาแล้วอยู่พุ่นน่ะ
แม่น
แล้วก็ตัวเอาคานค่านี้ รถพนันเพรถพนี้เพแล้วว่า
โดน
เว้า
อืม
ใดขาก็พอพูดติ
เว้าไปเรื่อย
รถฮอนไดเขาติดบ่ได้เขาว่าผู้ที่มาเอา
บ่เกี่ยวหยังกับเรา
ติดบ่ได้สิเกี่ยวหยังกับเรานะ
ผู้ที่ผู้
เออ
ผู้ที่จะมาเอาหักไม้เพราะเราสินัดมาส่งหักไม้เขาอยู่นี่เราว่าแล้วจังสิออกมานี่เลย
เขตหันมาพี่เป็นลมเออ
คันอยากออกมามันบ่เกี่ยวกับพวกนั้นดอกก็มาส่งพวกนี้แล้วก็แล้ว
อ
คันอยากมาส่งเนาะ
ื ม
อยากมาส่งจีนะแต่ใครอยากออกมาบ่เดียวสองงาน
ว่าง่ายกับรูปมากเพิ่นนี่เนาะ
อืม
อยากมาส่งทางไม้แน่อยากมาหาทางอันเจดาวแน่
อืมจะมา แม่น
อยากเอาเขาจี้มาต้อนน้ำแม่น
ลงหมากลงข้าว
ตอนนั้น
รูปมากลาบหาย
เข้ามาแล้ว
บ่มาก็อย่านะบ่ใช่ปัญหาดอก
ผู้ชายบ่มาจ้อย เอ
ปัญหาบ่
อ
บ่ใช่ปัญหา
มื้ออื่นก็ลงไป
บ่ซีเรียส
อันอาบน้ำมนต์ก็ช่วงวะช่วงวะเนาะ
เออสิช่วงแล้วมื้ออื่นเออมื้ออื่นลงวัดเด้อมื้ออื่นเด้อ
<laughs> เอ
ผู้ใดว่างก็มาลงวัดเด้อวัดสนามไซเด้อเซโนเซโน
อ อ่าพี่น้องใกล้เคียงเนาะมื้ออื่นลงมา
วัดสนามไซ
ใส่บาตรทำบุญพี่น้องเอ้ย
คันเห็นกะทักทายเด้อเจ๊ดาว
ถ้าเห็นเจดาวก็ทักทายเนาะ
ทักทายเด้อ เอฟ ซี สวรรค์เซโนนี่แหละถ้าพ้อกันหั้นนะ
อืม เจดาวอีก
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ผิดหวังดอกอันบ่ได้ข้าวจี่ใหญ่นะ
ลูกสาวหัวอุ้ยอยู่
อืม
อืม
<laughs> บ่ได้ซีเรียส
บ่ซีเรียสเนาะชิวๆ
ตามตามนั่นแหละตามที่ว่าเออสิได้บ่หรือบ่ได้รอลุ้นกันแล้วบัดนี้ก็คือตกลงก็คือบ่ได้เนาะ
เออ
ฮู้แล้วบัดนี้ว่าบ่ได้
บ่ได้ข้าวจีนบ่
บ่ได้
บ่ได้แน่นอนมื้อนี้ฮะ มื้ออื่นนี่ก็ยังเป็นปัญหา เนาะทิศ
แม่น เป็นปัญหาอยู่
จนบูดแล้ว
มื้ออื่นเพิ่นจะออกมากินขนมน้ำมกเนาะ
มื้อบ่ได้ดอกเบิ่งบ่ส่งมื้อแฮ่งแล้ว
แม่น
จักแนวใดเนาะ
เพิ่นว่าค่าบ่มีผู้ผู้เบิ่งงัวเบิ่งควายเนาะเพิ่นว่าเนาะ
แม่นนัด
บัดแต่ก่อนเด้จ้ะ
นัดที่น้องว่ามื้อฮื้อเจอกันว่ะที่น้องบ่รับปาก
เออ
เออ
สิไปหรือบ่ไปนะ
เจอกันจะไปพุ่นที่น้องบ่รับปากว่าสิไปนำหรือบ่ไปนำ
อืม
มันก็ค่าใช้จ่ายเราใส่เองหมดเราเดินทางบ่แม่นเวียกเราแน่
ขึ้นเหนือลงใต้นี่ค่าใช้จ่ายนี่คือทิดอองบ่
เออไปไปเมื่อก่อนก็ใส่เอง จ้างหามรถบ่หั้นก็ใส่เองหมดเด้
อื
ที่น้องก็เด้ไปครั้งก่อนน่ะนะ
ม ตอนไปท่าแขกคั่นน่ะวะ
แม่นแหละ
บ่แม่นจะตู้จานก้อนจ้างให้นะ
อืมจ้างเองเติมเองน้ำมัน
เอาเราบ่ได้ออกเงินให้เจ้าเลยบ่
บ่ได้ มีเท่าแล้วสิออกเรียกเราซ้ำ <coughs> ออกคันคอน่ะก็ค่อยๆใส่แสนหนึ่งเงินเพิ่นบ่พอ
เออเออ
เอ้า
เออ
เออ
คือว่าเงินบ่หลาย
เงินมันก็หลายหักหันหักนี่
จะเป็น ถ้าซ้ำซ้ำเจ้าเป็นล่ามเนาะ
ไปยืมซ้ำมันก็เลย
บ่แล้วซ้ำเป็นล่ามเลย
แม่น
เป็นล่าม
บ่ได้เป็นล่ามแล้วก็บ่ได้หาเป็นล่าม
บ่บ่ได้หาเป็นล่ามก็ซ้ำเป็นล่ามแล้วคันไปนำกัน
น้องชายแล้วผู้เป็นล่าม อุ้ยไปนำซื่อบ่ได้เอิ้นเป็นล่าม
อืม
หลานชายแล้วพู้น ไปนำก็สิเอิ้นเป็นล่ามข้อยไปกับอันนี้ก็สิเอิ้นเป็นล่ามสิบ่ซ่า
พอไปเป็นหมู่เรา
เนาะ
เออแล้วก็ไปหาคนทางหน้าเป็นล่ามให้ลาวหลานลาว
ซื่อเนาะ
เฮาไปนำไปซื้อเป็นหมู่เป็นคู่กันร่วมทาง
แต่ แต่ไปถึงคุณก็ยัง
อืม
ให้อันชุมเฮาซื้อเป็ดชุดต้มอยู่กินเนาะ
แม่น
ไปอันบ้านพังฮูน่ะ
เพิ่นขี่ติ้วง่ายๆเอา
บ่ บ่อยากอยากอยาก
เหนียว
เหนียวปุดยังก็ติ้วแบบเส้นใหญ่เลย
อยากบอก เฮาเนี่ยอยากบอกกับ เอฟ ซี เด้อว่าบ่ต้องคิดหยังหลายเด้อเฮากับ พ่อตุก้อนน่ะบ่ได้บ่ได้เป็นผู้บ่าวผู้สาวกันแล้วก็บ่ได้เอากันเด้อเพราะว่ามีคนมาถามข้อยนี่หลายแชตมาทางอ่า WhatsApp แล้วก็ทางอ่า Message เนาะว่าข้อยนี่กับพ่อตุก้อนน่ะเป็นแฟนกันบ่ข้อยว่าอย่าเข้าใจผิดเด้อเพราะว่าข้อยกับลาวน่ะก็แค่แบบว่าคอนเทนต์เนาะบ่ได้เป็นผู้บ่าวผู้สาวหรือว่าบ่ได้เป็นเมียลาวเขาว่าข้อยน่ะเป็นเมียลาว
โดย แค่ความสงสารเพิ่นเนาะ
เออผู้บ่าวอะโทรมาถามสนั่นหวั่นไหวว่าข้อยนี่เป็นผู้สาวตู้ก้อนบ่ข้อยว่าบ่แม่นแต่อยากบอก เอฟ ซี ทุกคนว่าบ่แม่นเด้อเป็นแค่ สิเว้าว่าคอนเทนต์เนาะ คอนเทนต์ซื่อๆข้อยก็บ่ได้คิดอิหยังกับลาวหั้นนะ คือคือ
เศร้าเป็นห่วงอะติบัดนี้
นี่ เจ้าเป็นห่วงเลยนี่เห็นบ่นี่โทรมาจากฝั่งไทยอันนี้ก็ได้
ฮะ อ่า
ถามตลอดว่าบ่ว่าเจ้าเป็นเมียตู้ก้อนหรือว่าเป็นผู้สาวหั้นนะแต่ข้อยข้อยบอกว่าบ่แม่นเขาบ่เชื่อ
เขาเห็นเจ้าเว้าเป็นห่วงอยู่ในคลิปเจ้าเศร้าแล้วบ่เดี๋ยว
แม่น
เออข้อยก็บ่รู้เออเศร้าหรืออยู่ดีๆก็ส่วง
นี้เขาถามเจ้า ฮะ
ส่วงเป็นห่วง
แน่
ฮะ
เซาคิดแล้ว
เป็นยังเด้บาดนี้เนาะเป็นยังเด้บาดนี้เนาะ
ส่วงอะไรบ่
เป็นนำบ่ได้กินข้าวจี่ใหญ่บ่จัก
จังส่วง
ฮะ
เนาะ
<laughs> ส่วงเป็นห่วงเนาะ
วันศีลซ้ำมื้อเนี่ยวันศีลน้อย มื้อนี้ศีลใหญ่ศีลเพ็งเดือนเต็ม ไปทำบุญผูกแขนรด
มีโทรมา
ไป
น้ำมนต์ฉีด
ก็มีแต่
ทำบุญ
น้ำมนต์
ถาม
ให้เพิ่นฉีดน้ำมนต์ใส่แหน่
ไปทำบุญแล้วก็ ให้หลวงพ่อหลวงตา
ฉีดน้ำมนต์ใส่โลด
สิทธิ์น้ำมนต์ชัยคำเป็นไปได้ก็
ให้เพิ่นอาบโพดอืม
ไปสู่รดน้ำ ขึ้นมาอาบ
เฮาเว้าบ่ได้เนาะเอาแนมตาบ่เห็นเนาะอันนี้
เพิ่นว่านะ แม่นแม่นเรื่องไสยศาสตร์นี่
หน้าบ่เห็นได้
เฮามองบ่เห็นเฮาเบิ่งบ่เห็นนี่ก็ บ่อยากลบหลู่นะเพราะว่าคนรุ่นอายุหลายปานนั้น
มันมีในโตเขานะ
อาจจะมีหั้นนะ
เฮาก็บ่ฮู้เนาะอันนี้เฮาก็บ่ฮู้เฮา
แม่นแม่น F
เฮาก็ของตาบ่เห็นเนาะ
แม่น
ของตาบ่เห็นได้นี่นะ
เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มานะหันนะแนะนำ บอกแนวนี้อะนะ ทางข่อยก็เลยว่าเออคันได้ไปก็สิบอกเจ๊ดาวให้
โดย
ว่าย่านว่าถูกเสน่ห์ของตู้ก้อนแล้วพยายามเข้าไป
ขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นห่วง
อัน รดน้ำมนต์ ของทางอัญญคูว่าซั่นไปสู่รดน้ำ
แม่เฮามาหาได้หมู่
เราว่าได้ใดเจ้
บ่เราอั่นสิบ่อยู่เรือน
โอ้ย
เราให้ฝากเรือนฝากซานเออ
อ๋อเรา
ก็เดียว
เฮา
มีเวียกไป
ว่าจะ
เป็นหลักเด้เออเฮาเป็นหลักเฮาต้องเบิ่งเรือนเบิ่งซานเพราะว่าเราสิไป
ทีนี้เรามาเรื่องอันนี้
เราไปเมืองไทยบ่เราสิไปเมืองไทยเราไปเมืองไทยตลอดเราบ่ค่อยได้อยู่ลาว
โอ้
นึกว่าละมาเรื่องลูกสาวถึงชะนีนี่โอ้ย
คันเรา
โอ้ยว่าวุ่น
ให้เบิ่ง
เนาะ
เลยกูจะบอก
เสน่ห์ยาแพทย์เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เพิ่นมามาเป่าขวัญออกเอิ้นขวัญมาจังว่าได้อย่า
เออ
ช่วงช่วงวานนิดนึง
เป็นห่วง ช่วงว่า
แล้วเราก็ว่าเราก็เว้าหลายอย่างเลยเนาะแม่เนาะเพราะว่าเรา
อย่าเป็นห่วงอีหลี
เออแม่เพิ่นก็เป็นห่วงลูกอยู่แล้ว
สิบ่อยู่เรือนเด้ เราจะไปอยู่พุ่นสองสามมื้อ เราไปอยู่เมืองไทยเนาะคือมุกดาหาร สองสามมื้อถ้าเราไปก็คือสองสามมื้อต้องมาบอกข่อยข่อยเป็นผู้ใหญ่เบิ่งลูกเบิ่งเต้าแนวอยู่แนวกินเฮือนซานนี่อีนี่มันอยู่ผู้เดียวเด้นางเป็นเค้กมันอยู่ผู้เดียว
แพนเค้กบัด
มันอยู่ผู้เดียวแหละเป็นห่วงเพราะว่ากลางคืนเด้กลางคืนมันนอนผู้เดียวมันบ่มักอัดประตูเฮือน
ไปอยู่นำแม่มันเนาะ
เอาแล้
ย้านคนเข้าไป
เอาแล้ว
ว
อัดในหัวเห็น
บาดนี้
บ่มีการขโมย
บ่
เนาะ
บ่นะ
บ่มีแล้วเฮือนอีแม่บ่มีได้เออ
โอ้ ป้องอยู่วางได้ป้องเยี่ยม
บ่มีมันเปิดประตูถ่าไปโลด
สำบายเนาะ
บัดนี้ข่อยเพิ่นอยู่ใกล้เด้คนละหม่องผูกค่ะไปผูกเออ
เอาหยอกพี่น้อง
แล้วบัดนี้นะเพิ่นมีอยู่เลยมานอนนำเจ้าบ่มัน
นอนพุ่นคือเก่าแต่
กับหลานน้อย
แต่สิให้ลูกชายผู้เป็นลูกชายน่ะไปอยู่นำมันแล้วข่อยน่ะสิอยู่ผู้เดียวบัดนี้เออ
อืม
อ๋อเจ้าเปิดโอกาสให้ไผ
เอฟซี อยากมาหา
แฮงเต็ก
อันนี้ฮะ
แหละมาแล้วเด้อ
บาดนี้
อยู่มีอยู่เนาะ
แฮงสิบ่เปิดประตูรอเพิ่นบ่ทางนี้ฮะ
เออ
เออ
ที่ว่าไปนี่ก็คือแบบอยู่ผู้เดียวได้บัดนี้นะจะมาหาได้เลยลูกชายบ่อยู่
เห็นรถไฟเนี่ยมันที่น้องรถแล้วออกมานะ
อยู่คนเดียว
รถตาสีใสกันคืนแม่น
เว็บ เว็บไอกับมันหลาย
เออ
คันใด
ไอ้
แม่น
บ่แม่น
กับไผ่บ่จักนะ
คันแดงๆกันแหละ
บ่แม่นสิว่าทิดอ่องเนาะเว็บ
เออ
ผู้อื่น
เบิ่ง
ไอวุ่นๆ
ก็ว่านะเฮ้ย
เอาเด้อ
อยู่
บ่ตายดอก
ซ้ายเบิ่งซ้ายทางซ้ายเบิ่งรถจักคัน
เกิดเรื่องนี่ไม่ได้สิน้องว้าวุ่นแล้ว
แม่นแม่น
เออ
ก็คือว่าอยู่คนเดียวสองสามมื้อแม่นบ่
ก็คือ ก็คือ
อืม
สามแม่มา
ก็คือบ่ได้ไปลิ้นทางใดไปบ่ได้ไปกลางคืนบ่ได้แล้วบัดนี้เพราะว่าแม่บ่อยู่เด้ต้องอยู่เฮือนแต่เก่าน่ะไปแล้ว
เฝ้าเหินเนาะ
ถ้าอยากเล่นแม่นมาเล่นอยู่เฮือน
ไป
ไปหาเออไปหาเต้นหาดอกไป
เออ
ตามภาษาคนโสดเนาะ
ตามภาษาคนโสด
ว่า คนโสดเพิ่นก็สิหมกมุ่นอยู่แต่ว่างเก่ากับเมื่อเฮ็ดเวียกก็บ่แห้งแหละ
แม่นแล้ว
ก็อยากไปสนุกสนาน
เปิดหูเปิดตาเนาะเออ
ร่าเริงได้แล้วเนาะว่า
เปิดหูเปิดตา
เพื่อสิได้โสดนี่บ่ได้ง่ายเด้
ง่ายๆเลยเนาะ
ช่วงอะเนาะพี่น้อย
สู้
บ่ได้อยากเฮ็ดบ่ข้าวเจียวหมูสับ
บ่บ่แหละ
ฮะ
บ่ได้คิดจะม้อยใช่มีอยู่บัดนี้เนาะ
ฮะ
แล้วไผสิเข้าไปได้จักหน่อย
เอาไปแล้วแหละ
อ้าวบ่
เอา
บ่เฮ็ดบ่จักหน่อยก็บ่ได้บ่เฮ็ดจักครึ่งหนึ่งก็บ่ได้บ่
เพราะว่าจะเข้าไปอยู่ได้
บ่
อ้าวแหละฮะ
หมาแปลกเนาะ
มื้อเช้านี้ยังอยากฝากอยู่ได้มื้อเช้านี้นะ
หมาแปลก <laughs>
<laughs>
เออบาดนี้
อย่าเลย
อย่าเลยผู้ใดมาบอกให้อย่า
มีหม่องมี
มีผู้มาเว้าสะกิดบ่
มีแนวมีแนวอันว่าคลายคลายเสน่ห์แล้วนี่เพราะว่ามื้อก่อนมื้อเช้านี่ยังว่า
ไม่ใช่ มันสิง่วงเหงาอยู่นะเวลาเว้าน่ะลอยๆอยู่เวลาถามนะ
แม่นแม่น คิดแล้วคิดอีกคิดน้อยคิด
เจ้าเช็ดลอยๆอยู่
อันนี้นะเพิ่นคิด
ใหญ่อยู่
ไอ้เนาะ
อยู่นี่นะนี่นะนี่นะ
หรือว่าน้อยใจบ่เอาข้าวจี่มาให้บ่
บ
เออ
บ่นะ
่เจดาวบ่น้อยใจดอกซ้ำนั้น
อ๋อ
เนาะ
อืม
สำจี้สำนั้นสำคานั้น
เขาจี้สำขายาวขาแขนนี่ไผสิไปน้อยใจ
เออ
แม่น
เนาะเจดาว
สำเต็มรถพ่วงใครละบ่
บ่ว่าดอก
แม่นเต็มรถพ่วงใครบอกพอได้เอามา
ปานสิบ่เคยกินข้าวจี่เนาะ
เขาจี้นี่เขาจี้ก้อนสำคานี่เนาะไผสิไป
บ่ได้
อันนี้ซ้ำของ
อยากได้
ถือว่า
บ่ต้องเสียใจดอก
ขาเจ้า
ชอบค้ากว่ามีแท้
บ่บ่แม่นบ่แม่นเกี่ยวกับข้าวจี่ดอกมันเกี่ยวกับความรู้สึกของเรา
แม่น
อันแม่นแหละ
นะแบบว่าสิมาแล้วบ่บ่มาว่าซี้นะแบบตั๋วกันน่ะเป็นคำตั๋ว
เห็นแล้วบาดนี้
ตีน
บ่
เออ
ถือ
คนเฮาจริงใจบ่จริงใจคำเว้าสำคัญใด
สำคัญ
เพราะว่า เจ๊ดาวนี่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าตู้ก้อนจะออกมาหา
สิมา
อืม
สุดท้ายบ่มาก็ถือว่าฮู้จักแล้ว
เพราะว่าเพราะว่าคือข้อยเว้าแหล้วข้อยน่ะเป็นคนแบบว่าถ้าเว้าแล้วเฮ็ดบ่ได้คือคำเว้าข้อยจะเป็นคนแบบว่าถอยเลยนะ
อืม
โอ
นิสัย
เออ
เป็นคนแบบว่าเป็นคนจริงจังกับคำเว้า
้ ฟังเอาเด้อเอฟซี
จริงจังจริงใจเนาะ
จริงจังกับคำเว้าคือข้อยเว้าแหล้วเว้า
จริงจังจริงใจ
ฟัง
ว่าจีบจั่งซั้นบัดสุดท้าย
มา
บ่เห็นฮอดงานก็คือก็ก็บ่ได้ว่าบ่ได้ซีเรียส
แต่ว่า
คันว่ามื้อนี้หั้นแสดงว่ามีเรื่องอีกสืบต่ออย่างยาวเลยนี่นะ
แม่น แม่น
น่าน่าน่า
ดี
อันนี้เราบ่มาหากันเลยตัดออกไปเลยความคิดฮอดนี่
หมด
เออ
เป็นห่วงนี่บ่สนใจแล้วเพราะว่า
เบิด
หมด
คน
บ่มี
เลยเนาะ
เว้า
บ่คำเว้าก็บ่มีความหมายบัด
แม่นเว้าบ่มีศีลธรรมแล้ว
บ่มีความหมายเด้อบัดนี้เด้อ
แม่นเนาะเว้าบ่มีศีลธรรมแล้วเพราะว่าเว้าว่าสิมาแล้วบ่มา
เออ
บ่คนเราเป็น
นี่นะ
แม่นเลย
ผู้ใหญ่เว้าต้องมีต้องมีของสัจจะ
หมดเยื่อใยแล้วบัด
แม่นต้องมีศีลธรรมเนาะ
อืมต้องมีศีลธรรมเพราะข้อยคนหนึ่งที่แบบว่าเว้าแล้วก็คือก็คือ
มาแล้วบ่แล้ว
อ้าวมาอีกแล้ว
อันนี้เว้าแล้วบัดบ่มาบัดนี้ฮะเอาได้เด้อบัดนี้เด้อ
อีกแล้วเด้เนาะ ค่ำแล้วเนาะ
เจ๊ดาวน้อยใจแล้วพี่น้องเอ้ยเสียความรู้สึกเนาะ
บ่ว่ากันเนาะ มื้ออื่นมื้ออื่นติดตามใหม่มื้ออื่นนี่ลงวัดแล้วก็สิไปอันน่ะให้
เอฟซีเบาแหล่
สู่โดนน้ำเนาะ
ให้เออสู่รดน้ำเออสิไปรดน้ำหมอกน้ำมนต์เด้อ
มันสิช่วงเลยบัดนี้เนาะ ให้ลืมชื่อเลยได้บ่เอ้า
โอ้ย
แล้วกลับขึ้นมาก็มาเปิดร้านคือเก่าน้องแพนเค้กอยู่ร้านไผอยากมาถ่ายก็มา
เอา
น่าเนาะ
น้องเป็นเค้กสิปบบัดนี้
แล้วได้บ่เพนเค้ก
ไหวบ่เค้ก
มาสัมภาษณ์น้องเป็นเค้กแล้วบ่านี้เนาะ
เค้กไหวบ่
เพนเค้กได้อยู่บ่น้องละ
บ่ได้มิด
ปบ
บ่
ได้
แล้ว
ได้มิดอิ่มชิมน้องเพนเค้ก
เออพยายามถ่าย
เพราะว่าทุกครั้งที่วันศีลข้อยจะเป็นคน
เห็นยูทูบ
เจ้าสิเฮ็ดแบบใด
ลงวัด
มาแล้วนี่แซวปุ๊บ
ฮะ
ไหลได้เบาแหล่
สิแบบ ปัดเป่าเอาแบบให้ลืมชื่อเลยบ่
จับกล้องไหลเลยนะ
บ่ก็ธรรมดานี่แหละ
ย้านว่าถือกันสินมลทินอยู่แถวนี้เขาจัดปัดเป่าให้เกลี้ยงเลย
ขึ้นมาแต่วัดก็คือสิสวงสิ
บ่แม่นคมใจเว้าซื่อๆบ่เจ๊ดาว
บ่บ่บ่
เอาดีๆได้
บ่บ่บ่มีปัญหา
เห็นว่าว่า เจ๊
บ่ได้เขาจี้ใหญ่ไปจะว่าอันนั้น
อันว่าพ่อใหญ่ก้อนลาเว้าแบบบ่มีสัจจะบ่มีศีลมีธรรมบ่ลักษณะแบบ
อืม อืมตัวต้มเนาะ
เจ๊ดาวแบบแบบ
แม่นบ่
ไปเห็นในคลิปบ่
เบิ่งสีหน้าคือว่าแบบ
ไปเห็นในคลิปบ่
แดงขึ้นมานะแดงชี้ขึ้นมาคือแบบลักษณะแบบว่าน้อยใจตู้ก้อนลักษณะนี้
ตัวเนาะ อ่า แต่ความหมายแบบว่าทางนี้จริงจังเนาะจริงจังจริงใจแบบเขาแบบคือแบบ
แม่นแม่นจริงใจจริงใจ
ถึกตัว
เขามาตัวเขาแม่นบ่
ทางนั้นบัด
เสียความรู้สึกเลยเนาะ
เว้าไปแบบ
โดย
เว้าแล้วก็ผ่านไปแล้วก็
บ่แล้วแล้วก็ทิ่มเนาะเออ
แม่นบ่ได้ใส่ใจนำคำเว้าที่ตัวเองเว้าให้คำมั่นสัญญาว่าจะมาบ่มานี่นะแต่ผู้รอคอยบัด
เออ
แล้วก็บ่ได้โทรมาเลยเด้อบ่ได้โทรมาเลย
รอแล้วรออีกนะ
อืม
มินมี่เลย
จ้ะ มิดเลย
น่า
อันนี้แหละ
โทรไปบ่โทรไปบ่
น่า
ถ้าว่าโทรมาบอกโอ้ยข่อยบ่ได้มาแล้ว
เออบ่ได้โทรมาบอกเลย
รถ เป็นหันเป็นนี่หรือว่าบ่มีผู้บ่ง่วงบ่คุ้ยนี่ทางเพิ่นก็ยังสิอันนั้นอยู่นี่ทางเจนี่
เออๆ
เออ
แต่อันนี้บ่ได้โทรมาเลยบ่ได้
บ่ได้โทรมาเลย
เนาะ
อิหยังมาเลย
บ่เกี่ยวได้โทรหาผู้อื่นต้องโทรหาข้อยเนาะบัดบัดโทรหาข้อยได้ก็เฟซก็มีเนาะ
อืม
โดยแม่นแล้วเนาะ
แม่น
บัดแบบนี้ก็คือโทรบ่ได้นะเขาเว้าว่าสิมาเนาะบัดแล้วเพราะว่า
กะ คันสิค่ำๆก็โทรบอกเนาะว่าคาเว
เออบ่ได้โทรบอกบ่ได้โทรหยังเลยก็บ่ว่ากันเนาะ
โดย
เฮาก็บ่รู้เฮาเป็นแนวใดเฮาก็ขายเครื่องปกติคือเก่า เอฟ ซี อือขายดีคือเก่าลูกค้าก็ยังนั่งอยู่ในร้านอ
อืม
<laughs>
ยู่
น่านี่
ยังไม่เลิกเนาะโดย
แต่ยังคิดน้อยใจน้อย
บ่ซีเรียส
ลูกค้าก็แซวๆอยู่
นึงเนาะ แต่คิดน้อยใจน้อยเดียวนึงดอกพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยคิดน้อยใจตู้ก้อนบ่โทรมาบอกค่าหันค่านี่หั่นแหละเท่านั้นแหละ
บ่น้อยน้อยใจกับ กับคำเว้าหั้นแหละ คำเว้าคนสำคัญใดคือคือเขาเว้าแหละ อ่าคำเว้าเว้าได้ แต่การกระทำคนละอย่างก็คือจบ
แม่น
เนาะ
เว้าได้เฮ็ดบ่ได้เขาเอิ้นแบบนั้นน่ะ
เออเว้าได้เฮ็ดบ่ได้
บ่ได้
มีแต่ลมบ่มีฝนก็คือเก่าลมบักแฮงฝนบ่มา
แม่น มีแต่มีแต่ลมๆแล้งๆ
อืม
เพิ่นว่าแบบนะ
อืม
โดย
โอ้ยเนาะพ่อใหญ่ก้อนเอ
<laughs> พอ พอ้ยาวอื่นเว้าใหม่
ยพ่อใหญ่ก้อนขี้แมวเอ้ยเจ้าน่ะ
มื้ออื่นเว้าใหม่เนาะ
เออ
มาตัวมาต้ม
บ่ได้ดอกเราเว้าชื่อ
เว้าให้อันข่มขืนแล้วบัดแนวนี้
ฮอดแปดฮอดเก้าแล้วก็เว้าไปชื่อ
พอไปและละ
สิบ้าสิไปได้
เว้าไป
พี่น้องได้บ่
ล่าๆแล้ว
โอ้ยบ่ต้องห่วงที่น้องหาได้
อันนี้
พี่น้องบ่ต้องห่วง
ครึ่งดอก
เครื่องดอก
น่ะ
<laughs>
เครื่องดอกเด้อ เอฟ ซี ติดอองได้ได้เครื่องดอกเฉพาะ
วะ
เออ
จังบ่ได้เมีย
เป็นขี้แมวน้อยแล้วบัดนี้
บ่ได้ดอกพี่น้อง
ตัวผู้สาวนี่
เราเว้าไปน้ำท่วมทุ่ง
ไปทำขี้แมวน้อยพุ่นได้
บ่ว่าแต่ทุ่งบ้านก็สิท่วมเราเว้านะ
บ้านก็สิท่วมเนาะ
ขี้แมวใหญ่ใกล้
เออคันเราได้เว้านะ
ยังแดดเปรี้ยงๆน้ำท่วมหนทาง
ขี้แมวน้อย
เออ
เออน้ำท่วมหนทาง
อ่าสบายดีเด้อดาวเด้อบัดนี้กลับก่อน
โดยโอเค